เทนลีเทีย500 Word YouTube Video Script in English with a Thai Intro, As requested about the Sukhoi SU 2 5 and its variant UB SM SM 3 Starting directly with Welcome back to my channel for BIKERS Den You can always add background footage, cockpit view, and aircraft performance c l i p to match the n a r r a t i o n ยูทูบวิดีโอสคริปต์ s ุคอย s u u 5 u u s s s SM3 SM Channel, b i k e r เ d e n นยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง BIKERS-DEN เนของเราอีกครั้งครับวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่แข็งแกร่งและทนทานที่สุดในโลกสุคอย s u u 5 5และรุ่นพัฒนาอย่าง UB, SM และ SM3 The Sukhoi SU-25 นอกจากนี้ยังมี NATO คุณดิเณม Flockfoot เป็นเครื่องบินรุ่นแรกของกองทัพอาร์เจนต์ที่นำเข้ามาในปี1980เป็นเครื่องบินมุ่งเป้าทางอากาศแบบใกล้ชิดที่ใช้สนับสนุนการรบทางอากาศมองว่าเป็นรุ่นที่เทียบเท่ากับเครื่องบินของอเมริกันอย่าง Tandaboo II ที่มีความแข็งแรงทนทานและออกแบบมาเพื่อเอาตัวรอดในสนามรบจากภายนอก SU-25 เป็นเครื่องบินขนาดเล็กและออกแบบมาสำหรับภารกิจที่ต้องการความสูง อิทธิวินเอนจิ้นอ่าเม้าไฮทูรีดิวเดอร์ชานออฟเดบเรสอิงเนสชันออนโรเอฟิวเดอร์ฟิวเซอร์ลาดอีส์อ่ามอยวิดเอไทเทเนียมบาร์ทูโปรเทคติงเดอร์พายล็อตเดอร์วิงดีไซน์อีส์สเตรดออปติมั่ยฟอร์โลสปีดเมนูเวอราริบิลิตี้กิฟวิงอีดเอ็กซ์เลนต์แฮนดิ้งดูริงโคลสอปพอร์ตมิชันอันเดอร์เดอร์วิงเดอร์เอสยูยี่สิบห้าแคนแครรี่อัพทูสี่พันกิโลกรัมออฟเวปปอนอินคลูดิงบอมบ์โรเกต and Air t o Ground Missiles. It also has a powerful GSR 30-2 30 mm Canon n mount on the underside, capable of delivering devastating fire power. Inside the cockpit, simplicity and durability take priority. The base SU 2 5 uses analog instrument, s But upgrade version like the SM and SM 3 feature modern glass cockpit, with multi-function display, h e a d u p display. แอนด์อินฟรอฟเนวิเกชันซิสเต็มดีสเอ็นฮันส์เมนต์เมคเดอะแอร์คราฟท์มอลเอฟเฟกตีฟในทุกสภาพอากาศและคอมพลีทคอมแบทแอนไวน์ออนเมนต์เดอะเอสยูยี่สิบห้าอัพไอส์เดอะทูซีเทรนเนอร์เวอร์ชันโดเมนลี่ยูส์สำหรับไพร์ล์เทรนนิ่งอิดรีเทนฟูลคอมแบทคาปาบิลิตี้เดอะเอ็กซ์ตราซีดแอนด์โลอินสตราคเตอร์ทูเทรนไพร์ล์สในเรียลเวิร์ลซีเนเรียลออสเอคิฟิชเชอร์สำหรับคันทรีวิชมัลเลอร์แอร์ฟอเรซ The SU 25SM and SM-3A r e Modernized Variant The SM Variant i n t r o d u c e a New Targeting System, Advanced Avionics, and Increased Weapon Compatibility. The SM-3 t a k e it even further with satellite navigation, digital display, and enhanced survivability features such as electronic c o u n t e r m e a s u r e and warning s y s t e m t h i s upgrades allow the SU-25 to remain a formidable platform in modern warfare. ในแง่ของประสิทธิภาพเดอะเอสยูยี่สิบห้ามีความเร็วสูงสุดของราวเก้าร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงและระยะทางของถึงหนึ่งพันกิโลเมตรในรูปแบบการต่อสู้มันมีความเร็วสูงและทนทานทำให้มันเหมาะสำหรับการบินต่ำและต่ำเหนือท้องฟ้าที่เป็นศัตรูบรรลุการโจมตีที่แม่นยำเพื่อส่งมอบมันขึ้นเดอะเอสยูยี่สิบห้าและมันยังมีบริการที่มีประสิทธิภาพสูงในช่วงเวลาของการต่อสู้ f r o m Afghanistan and Chechnya to Syria and Ukraine. It's simplicity, armor, and firepower make it a favorite among pilots who operate close to the battlefield. Thanks for watching g u y อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม BIKERS เด่นด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ Let me know if you like the entire script in Thai or want to add background music cue or visual.